เงื่อนไขจริงๆค่อนข้างซับซ้อนเพราะอะไร คือตอนนี้มีแต่สภาแต่ยังไม่มีการแบ่งว่าพรรคไหนเป็นสสฝ่ายรัฐบาลพรรคไหนเป็นสสฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้านก็ยังไม่มีการแต่งตั้งก็ยังต้องตีความกันอีกการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญช่วงนี้จะทำได้หรือไม่อย่างไร คือถ้าจะดูตามเงื่อนไขว่าใครสามารถเสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผู้มีสิทธิ์เสนอก็จะมีครม.หนึ่งละ เป็นสสหรือสวเข้าชื่อหนึ่งในห้าหรือประชาชนเข้าชื่อไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น คน ซึ่งการเสนอเนี่ยทำได้เพราะเมื่อสักครู่อย่างที่ก้าวไกลบอกฝั่งก้าวไกลเซ็นไว้แล้ว
เสนอไม่ยาก สสมีแล้วไงรับรองสสแล้ว
หนึ่งในห้าก็คือหนึ่งร้อยคนของก้าวไกลเขามีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเซ็นไว้เรียบร้อย
อ่า
เมื่อเสนอแล้วทีนี้แหละ สิ่งที่บอกว่ายากก็คือวาระหนึ่งวาระสองวาระสามคุณผู้ชมครับ ตอนที่เข้าสู่การพิจารณาวาระหนึ่งวาระหนึ่งจะเป็นชั้นรับหลักการเงื่อนไขของวาระหนึ่งเนี่ยระบุ เสียงที่จะผ่านวาระรับหลักการต้องมีเสียงไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐสภาก็คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงขึ้นไป และในจำนวนนี้ต้องมีสวจำนวนหนึ่งในสามนะฮะ
อืม
ที่จะต้องเข้ามารับหลักการก็คือไม่น้อยกว่าแปดสิบสี่คนจะมีไหมฮะ จะมีไหม ต้องมีสวแปดสิบสี่เสียงขึ้นไป ถึงจะผ่านวาระหนึ่ง นี่แค่วาระหนึ่งนะฮะ วาระสอง พอเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองจะเป็นการพิจารณารายมาตราอันนี้จะใช้เสียงข้างมากของที่ประชุมโหวตนั่งอยู่ในที่ประชุมเท่าไหร่เอาเสียงข้างมากเป็นหลัก และมาถึงด่านที่ยากที่สุด วาระสาม วาระสามเนี่ยก็จะคล้ายกับวาระหนึ่งคุณผู้ชมฮะคือจะให้เห็นชอบแก้รัฐธรรมนูญได้ต้องมีเสียงมากกว่าครึ่งหนึ่งของรัฐสภาก็คือสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไปให้ความเห็นชอบ ต้องมีสวหนึ่งในสามก็คือแปดสิบสี่เสียงเห็นชอบและเพิ่มเงื่อนไขว่าต้องมีเสียงฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นชอบ ฝ่ายค้านคือใคร
ใช่
ตอนนี้ฝ่ายค้านคือใครคือถ้าตามรัฐธรรมนูญเขาจะใช้คำว่า ต้องเป็นเสียงจากสสของพรรค ที่สมาชิกไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาหรือรองประธานสภา ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเพื่อไทยก้าวไกลมีตำแหน่งประธานสภากับรองประธานสภา
แล้วก็ประชาชาติ
แล้วก็ประชาชาติ
ค่ะ
ถ้าจะเอาเสียงจากพรรครัฐบาลปัจจุบัน คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมฮะ ตอนนี้มีอยู่สิบพรรคที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีประธานสภาและรองประธานสภา ในสิบพรรคเนี่ยไล่ไปผมคร่าวๆนะไทยสร้างไทยไทยรวมพลังชาติพัฒนากล้ากลุ่มพรรคเหล่านี้ จะมีทั้งหมด สิบเจ็ดเสียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบเจ็ดเสียงก็คือสี่คน
ค่ะ
ถือเป็นฝ่ายค้าน มันจะใช่ตามนี้ไหมคุณผู้ชมฮะ
คือคือง่ายๆนะฝ่ายค้านเนี่ยในรัฐธรรมนูญเขามันจะไม่ได้เขียนว่าฝ่ายค้านเขาจะบอกว่าพรรคที่ไม่มีรัฐมนตรี
อืม
ไม่มีประธานกับรองประธานสภานั้นน่ะพรรคฝ่ายค้านแต่ประเด็นคือตอนนี้มันมีความก้ำกึ่งก็คือรัฐบาลอ่ะยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ซึ่งก็มีคนที่เป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่แต่ถือว่าเป็นรัฐมนตรีไหมเออถือหรือเปล่าว่าเป็นรัฐบาลรักษาการรัฐมนตรีรักษาการถือไหมกับอีกฝั่งนึงอะค่ะก็มีสสแล้วนะมีประธานสภามีรองประธานสภาแล้วฉะนั้น
ใช่ ใช่
ตามกำหนดเนี่ยพรรคฝ่ายค้านคือใครอะ เออ
เนี่ยฮะต้องตีความกันอีกซึ่งถ้าตีความว่าถ้าเอารัฐบาลรักษาการตอนนี้รวมเข้าไปด้วยก็จะมีแค่สิบพรรคเท่านั้นที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีรองประธานแล้วก็ประธานสภา ดังนั้นถึงบอกคุณผู้ชมว่ามันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
คือจริงๆอ่ะเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราเราผ่านเรื่องนี้กันมาหลายรอบแล้วเนาะท่านผู้ชมเราก็ทราบกันดีว่าเอ่อเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดเอาไว้ในรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ยากมาก
ใช่ครับ
ยากมากด้วยขั้นตอนอย่างที่พี่ไก่เล่าไปแต่เดิมอ่ะมันยากอยู่ก่อนแล้วและยิ่งมาอยู่ในสภาวะเนี้ย ที่มีรัฐบาลรักษาการมีสสชุดใหม่แล้วนะแต่ยังไม่มีรัฐบาลใหม่
อืม
ยากหนักเข้าไปอีก